ผมเอาไฟในนะครับผม part ก่อนไม่ได้ลงคลิปนานแล้วครับผมเดี๋ยวนี้ก็เสียงเห็นไหมครับ เห็นได้ว่าผมจะไม่ค่อยพูดนะครับ part นี้ ก็เสียงเห็นเราเป็นใครเราไป cast เกมกันเลยครับ ก็ EP นี้ครับเป็น EP ที่2ครับชื่อว่าเกมอะไรไม่รู้ช่างมันเถอะขี้เกียจพูดครับ โอเคผมก็เล่นได้สักพักแล้ว เกมนี้ก็จะ ให้เก็บไอ้พวกที่มันเป็นก้อนเขียวๆอะไรเงี้ย เก็บโยกไปเรื่อยๆแล้วเขาก็มีการทำเติม ไอ้แค่ skill เนี่ยก็จะเป็น skill ตัวใหญ่ครับ อันนี้ก็จะเป็น skill ตัวใหญ่ <coughs> นะครับผม อันนี้ก็จะเป็น skill ตัวใหญ่ นี่มันจะมีแบบโจมตี ตีมันตี ตี ตีมัน ตีมันตายไป มันก็มีหลายอย่างนะครับผมไม่ว่าจะเป็นสัตว์ ต่างคน อาวุธ นี่เป็นหอกมึงจะลองสักอย่าง หอกกับหมู ได้หมูหน้าหอกเป็น skill อะไรวะ ไม่เห็นได้เห็น skill นี้ว่ะ ทำลองก่อน ทำได้ อ๋อเป็นเสียงร้องครับ ลองดิ มันมาแล้ว นี่ก่อนนี่ก่อน ยิงมัน เดี๋ยวเสียงออกก่อนครับ มันดังไป ยิงมัน นี่ ตายอย่าตายอย่าตาย กลายเป็นตายแย่ แล้วตัวเกมก็จะมีแค่นี้นะผมก็บ๊ายบายครับ part ใหม่เจอกันสวัสดีครับ